สวัสดีครับนักเรียน วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับ วิชาวิทยาศาสตร์นะครับ ครูอยากให้นักเรียนหยิบแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์เล่มสีขาวนะครับ และเปิดมาที่หน้า 37 ครับ จุดประสงค์ของกิจกรรมนะครับ 1. รวบรวมข้อมูลและเปรียบเทียบลักษณะของสิ่งมีชีวิต 2. จำแนกสิ่งมีชีวิตออกเป็นกลุ่มโดยใช้การเคลื่อนไหวและสร้างอาหารเป็นเกณฑ์ นักเรียนสามารถจดบันทึกลงในหนังสือได้เลยนะครับ ให้นักเรียนนะครับ เปิดหนังสือหน้าที่ 38 ครับ จากหน้า 38 นะครับ ตารางของครูนะครับ จะไม่เหมือนกับนักเรียนนะครับ แต่ใกล้เคียงกับนักเรียน ครูอยากให้นักเรียนนะครับ ได้ฝึกลองทำนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ช่องอาหารการกิน จะแบ่งออกเป็นสร้างอาหารได้ กินสัตว์สิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหาร ช่องที่ 2 เป็นการเคลื่อน ช่องที่ 2 นะครับ การเคลื่อนไหวนะครับ แบ่งออกเป็นการเคลื่อนที่กับเคลื่อนที่ไม่ได้นะครับ ต่อไปจะเป็นเหตุผลอื่นๆนะครับ เช่น การหายใจ การเจริญเติบโต การสืบพันธุ์ ลักษณะอื่นๆ เช่นที่อยู่อาศัยครับ ก่อนจะเริ่มทำนะครับ ครูมีวิดีทัศน์สัตว์และสิ่งมีชีวิตต่างๆนะครับ ให้นักเรียนนะครับได้สังเกตนะครับ ว่าสิ่งมีชีวิตนี้สามารถสร้างอาหารเองได้ไหม เคลื่อนไหวได้ไหม เคลื่อนที่ได้หรือเปล่า ถ้าเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ตอนนี้นักเรียนน่าจะพอทราบลักษณะของสิ่งมีชีวิตเบื้องต้นกันแล้วใช่ไหมครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มทำแบบฝึกหัดกันเลย อย่างนะครับ ข้อที่1นะครับ มนุษย์นะครับจัดเป็นสิ่งมีชีวิตประเภทของสัตว์นะครับ มนุษย์เนี่ยสามารถสร้างอาหารได้เองหรือเปล่า ใช่แล้ว มนุษย์ไม่สามารถสร้างอาหารได้ขึ้นเอง เราต้องกินสิ่งมีชีวิตอื่นนะครับเป็นอาหาร การเคลื่อนไหวด้วยตัวเองนะครับ แบ่งออกเป็นการเคลื่อนที่กับเคลื่อนที่ไม่ได้นะครับ ซึ่งมนุษย์นะครับสามารถเคลื่อนที่ได้นะครับ มนุษย์นะครับสามารถหายใจได้ ต้องใช้อากาศในการหายใจนะครับ มนุษย์เจริญเติบโตได้ มีการสืบพันธุ์ ที่อยู่อาศัยของมนุษย์นะครับ อาศัยอยู่บนบกครับ เดี๋ยวครูจะเลือกสิ่งมีชีวิตอีกหนึ่งสิ่งมีชีวิตนะครับ ที่ครูจะเลือกคือข้าวนั่นเอง ข้าวนะครับจัดว่าเป็นสิ่งมีชีวิตประเภทของพืช พืชเนี่ยสามารถสร้างอาหารได้เองหรือเปล่า ใช่แล้วครับ พืชสามารถสร้างอาหารได้ขึ้นเอง พืชในการเคลื่อนที่ พืชมีการเคลื่อนที่หรือเปล่าครับ พืชไม่ได้มีการเคลื่อนที่นะครับ แต่พืชมีการเคลื่อนไหวนะครับ พืชสามารถหายใจได้ มีการเจริญเติบโต มีการสืบพันธุ์ ข้าวนะครับสามารถอยู่ได้ทั้งบนบกและในน้ำครับ นักเรียนนะครับทำแบบฝึกหัดให้เรียบร้อย แล้วส่งงานครูในโน้ตนะครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันใหม่ชั่วโมงหน้า